โอ้พี่น้องเมืองกับผม พี่น้องเมืองกับผม เขย่าลง <laughs> พี่น้องฟังเสียง โอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพ่อกับผมนะฮะพี่จ้านะครับนะแล้วก็
ผมครับน้องพี่จ้า
มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สำหรับวันนี้นะเป็นเมนู เมนูอย่างเกาะนี่ มีไหม
ขาบ้องนะครับ
เอา
ห่อนบ่ล่ะ
นี่ละพี่น้องนะครับเมนูผมวันนี้อยู่ในกระบอกไม้ไผ่กระบอกนี่แหละนะครับเป็น หลามปลาไหล
หลาม
นะหลามเรียบร้อยสองบั้งครับผมมาเทเลยก็แล้วกัน เทเลยเทเลย
เดี๋ยว
เอาอันจุกออกนะ เป็นแซ่บบ่ <laughs> นี่พี่น้อง
น้ำแห้ง
ฮะ
เก็บมันมาใส่น้ำแล้วน้ำแห้งเบิด
แม่นบ่เอาเทเทเท โอ้พี่น้องเมืองกับผม พี่น้องเมืองกับผม เขย่าลง <laughs> พี่น้องฟังเสียง โอ้
โอ้
โอ้ ป้าโถ เบิดแล้ว
มีอะไรอยู่
โอ้ยยัง
มีอะไรอยู่ข้างนี้ดิ
เอาปะเบียงมากัน
มันบ่ออก
<laughs> ป้าโถ
ช้อนตักออก
โอ้เป็นแต่แซ่บจังวะเนาะ เนี่ยพี่น้องนะครับอันนี้ ปลาไหลกิโลครึ่ง นะลามเรียบร้อยชิมก่อน
เป็นไง
เขาทา <laughs> หอมพี่น้องโอ้ มื้อนี้แก้วนะครับตำแก้วมาแล้วแล้วก็ที่สำคัญโอ้อันนี้เฮียใส่ <laughs> ที่สำคัญนะได้เป็นของหวานนะครับเป็นของหวาน เฮ็ดเอานะครับนะเป็นของหวานอันข้าวโพดใส่เผือกนะแซ่บๆมา คือเกาข้าวเหนียวฮ้อนนี่ เอา ลุยลุยโอ้ไอ้ขอลองคอก่อนดอกฮ้อน
เข้ากันหนึ่งฮ้อน
ปลาถั่ว น้องมึงไอเขา ลำใส่เลยจำเป้ไปมึงดู หอมปะ
หอม เอา
อย่าถิ่มมันนี่มันสิมากวน เจ้าของนี่ก็ได้ไม่ต้องถิ่มมันหรอก ไก่มากวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถิ่มมันเนี่ย ตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกัน
ฮ้อน
โอ้เปื่อยคักเนาะ จะได้เขาท่าปะ
ขอทา
ยำเลยตัวน้อยนะ เนี่ยตัวน้อยยำเลยเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องไปย่านดอกก้าง พรมันมีก้าง <laughs> มีแต่กระดูก พี่น้องเลยกิโลเครื่องนั่นเนี่ย มึงแต่อันใหญ่เนี่ยไม่ต้องไปบดมันดอกนี่ ตัวใหญ่ผมก็ตัดท่อนนะแต่ว่าตัวน้อยก็ ยัดเข้าเป็นตัวเลยมือโซ่เนี่ย <laughs>
พลอยออกเบิดไหม ตัวขาดเลย
หืม
มันพลอย มันเปื่อยอ่ะ มันมีบีป่ะไอ้โจนะ บ่มันจะถึกบีอ่ะขมขม
มีแต่ว่ามันบ่ขมไหม
เป็นยังไง
บีปลาไหลมันสิหวาน
บ่
มันก็คือบีดีงัวเนี่ยดีงัวมันขมป่ะ
แม่น
ดีงัวดีปลาดุกดีปลานิล ถ้าว่าดีปลาไหนดีปลาไหนเนี่ยมันหวาน หวานหอม เปื่อยคักเปื่อยแน่เนาะ โอ้
อืม ตอดมือ
ไกลว่ะ
<laughs> เต็มมือเลย
ปาดเปื่อยคักเปื่อยเนี่ย ตัวแบบเนี้ยเอาลองบดมึงเนี่ยตัวน้อยๆแบบเนี้ยมันเปื่อยเหรอ ลองบดมึง เปื่อยคักเนาะ จังไหน
แซ่บ
แบบว่าคนหอมอ่ะพี่น้อง <laughs> เอาสตอมากินกับพร้อมมึงเนี่ยโอ้ไกลกันเนี่ย
ตับมันขมไว้เจ้า
หืม
ตับ
หืมหวานลงมา
มองอีหยังคือขมฮะน่ะ
หืม
มองอีหยังมันคือขม
ขมเปลือกบักกูด
บ่
เพราะว่าเวลาไอ้เฮ็ดอะไอ้ เอาเปลือกบักกูดใส่เอาผิวมัน เวลาใส่ผิวบักกูดมันจะแซ่บ นี่ไม่เข้า
อิ่มละ
ตอนไอเฮ็ดไอบ่ได้ใส่น้ำเดียว น้ำมันออกมาแบบ เป็ดเจียว แหนกินแหนกินพุ่นนะโอ้โลเครื่องพี่น้อง นะ สะใจดี หนักเครื่อง สุดๆ
ไม่เคยกินหลามแค่เลยเนี่ยกินได้ผัด
บ่ หลามนี่หอมแล้ว มันคล้ายๆหมกนะ เอาเนี่ย เนื้อมัน ว่าบักพริกเผ็ดแห้งนี่ไหม โอ้ หมุนคักหมุนแน่เว้ย อ้ายบ่คิดว่าจะหมุนขนาดนี้
อิ่มเลยนะ อิ่มละ
อิ่มตัวเบิดอ่ะ <laughs> เหลือแต่เครื่องกับสองหัว
ของหวาน
ของหวานตัว บ่ต้องหยังมากมายดอก ล้างปากก่อน นะ เป็นหวาน หวานข้าวโพด
ใส่เผือกนำบ่
ใช่ปะ หอมมันอ่ะ นี่เขากินของคาวแล้วกินของหวานตัดเนาะ
แม่น
บอกได้คำเดียวพี่น้อง แซ่บ กดเต
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็เซา จักเผ็ดอันนี้หรือเผ็ดอันนี้
อันนี้ก็เผ็ดอยู่
ใช่ มันต้องเผ็ดนะ
แม่น
เพราะว่ามันรู้สึกว่าเหงื่อซัดเลยนะ ป๊าดโธ่ เป็นเมนูหลามปลาไหลพี่น้องนะ เหลือแต่เคียงมันนะเนี่ย เหลือแต่พวกตะคงตะไคร้ พวกใบมะกรูด พริก หัวหอมนะ แล้วก็เหลือสองหัวเลยพี่น้อง คือเก่านะครับ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับ Peejaa เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับ จังใด Peejaa กับน้องต้องขอขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามกัน ที่เข้ามาสนับสนุนกัน ที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ที่เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และที่พี่น้องเบิ่งแล้วเกิดความสุขนะฮะ เกิดความสุข เกิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดความทุกข์ก็บ่ดีเนาะ ถ้าผู้ใดเปิดเบิ่ง Peejaa กับน้องแล้วเกิดความทุกข์นะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับ เพราะว่าเฮาสองคนบ่สามารถที่จะไปเฮ็ดให้ถืกใจคนทั้ง 100 คนได้ดอกพี่น้องนะครับนะ ขอแค่คนเดียวนะ ที่เข้ามามักเฮาอีหลีนะ คันเว้าก็ตามตรงกันเลย ก็มีแฮงใจแล้ว <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ Peejaa ขอตัวจากลาเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม